งานที่คิดว่าตัวเองมั่นคงในความเป็นจริงกลับไปคิดดูนะครับว่ามันมั่นคงจริงไหมวันหนึ่งที่คุณทำงานไม่ได้เขายังคงจ่ายเงินเดือนให้คุณเหมือนเดิมหรือเปล่า สวัสดีครับผมชัดอัครนันท์ ปริญญากุลเสนนะครับก็เป็นสมาชิก724 Affiliate ครับก็ระดับ3ครับปัจจุบันผมก็เป็นนักวางแผนทางการเงินนะครับจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนทางการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนภาษีนะครับแล้วก็การลงทุนนะครับแล้วก็เป็นวิทยากรแล้วก็เป็นนักเขียนหนังสือด้วยนะครับที่เป็น best seller 2 ปีซ้อนนะครับตั้งแต่ที่ผมเข้ามาสัมผัสกับ ระบบ 724 Affiliate นะครับมันเหมือนกับผมเนี่ยได้คนขึ้นมาอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นตัวผมเองนะครับแต่ว่าเป็นงานที่ผมไม่ต้องทำหน้าที่ของผมก็คือเรียนรู้นะครับแล้วก็ส่งลิงก์ขึ้นไปบนโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ในขณะที่ผมเนี่ยกำลังคุยกับลูกค้าที่เป็นออฟไลน์นะครับผมก็เหมือนกับทำงานเนี่ยเวลาเดียวกันนะครับแต่ได้ผลประโยชน์2ทางมีหลายคนถามว่าเอ้ยพี่ก็รายได้ประมาณ7หลักแล้วเนาะทำไมต้องมาทำ724 Affiliate ล่ะ คือพี่คิดอย่างนี้ครับเพราะว่ารายได้ที่พี่มีอยู่เนี่ยมันจะมากแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันคือพี่ยังมีชีวิตอยู่พี่ยังมีเวลาทำมันได้คือพวกนี้เขาเรียกว่า active income คือเมื่อไหร่ที่เราหมดแรงเงินเหล่านี้ก็ไม่เหลือ มันหายไปหมดเลยมันแตกต่างมากเพราะฉะนั้นพี่เลยได้คิดอีกอย่างว่า 724 Affiliate เนี่ยมันเป็นแบบ passive คือคุณทำไปมัน accumulate ให้คุณเรื่อยๆแล้วมันทำตัวมันเองโดยอัตโนมัติวันหนึ่งเกิดพี่เจ็บป่วยนะครับไม่สามารถทำงานได้พี่อยู่ในโรงพยาบาลมันก็ยังเดินต่อไปมันยังคงสร้างกระแสเงินสดให้เราตลอดเวลาตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับงานที่คิดว่าตัวเองมั่นคงในความเป็นจริงกลับไปคิดดูนะครับว่ามันมั่นคงจริงไหมวันหนึ่งที่คุณทำงานไม่ได้เขายังคงจ่ายเงินเดือนให้คุณเหมือนเดิมหรือเปล่ามีอยู่วันหนึ่งนะครับพอดีเราไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องกองทุนแล้วมีลูกค้า inbox เข้ามาอยากจะซื้อประกันโควิดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าลูกค้าต้องการอะไรเราก็ควรจะจัดให้นะครับแล้วก็ไปศึกษาดูเฮ้ยมันมีโปรแกรมเรื่อง724 Affiliate อยู่นี่เราก็เลยตัดสินใจให้ทีมงานช่วยสมัครซึ่งก็เข้าไปเรียนแล้วก็เห็นแล้วก็เกิดความมหัศจรรย์มากว่าเฮ้ยลิงก์ตัวนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราเพียงแค่แชร์อย่างเดียวลูกค้า walk in เข้ามาอยากจะซื้อประกันโควิดอยากจะซื้อประกันรถยนต์ประกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาสามารถซื้อได้ด้วยตัวของเขาเองเลยนะครับซึ่งมันเป็นแนวทางของ Generation Y นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับก็นิยมที่จะเข้ามาเลือกคัดแล้วก็ซื้อด้วยตัวเองครับผมมองว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับมันจะเกิด New Normal แล้วทุกคนเนี่ยจะเริ่มมาหันมาสนใจเรื่องเกี่ยวกับการออนไลน์มากขึ้นนะครับซึ่ง724เข้ามาได้ถูกจังหวะพอดีเลยเพราะว่า เด็กรุ่นใหม่ๆนะครับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะซื้ออะไรด้วยตัวเองผ่านออนไลน์แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณจะขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมเห็นแม่ค้าออนไลน์เยอะมาก เวลาเขาซื้อของปุ๊บเนี่ยคุณต้องไปเอาของแล้วก็จัดส่งวุ่นวายไปหมดเลย แต่ไอตัว724 Affiliate เนี่ยลูกค้า walk in เข้ามาปุ๊บซื้อประกัน ลูกค้าจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิต นะครับเราไม่ต้องส่งของ Affiliate ส่งกรมธรรม์เป็น เมลอิเล็กทรอนิกส์ไปให้ลูกค้าเลยก่อนจากนั้นค่อยส่งตัวจริงตามไปเราไม่ต้องทำเลยต้นทุนเราไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า ใน generation ใหม่เนี่ยนะครับใครที่ไม่ได้เข้ามาเป็นทีมงานหรือเข้ามาเป็นพันธมิตรกับ 724 Affiliate เนี่ยเสียโอกาสอย่างที่สุดครับโอ้โหผมจากการคำนวณนะครับไม่เกิน 2 เดือนครับช่วงนั้นตื่นเต้นมากนะคือ มีคนสมัครซื้อเนี่ยวันละเป็นแสนเลยครับ อัศจรรย์มากโดยที่เราไม่เคยซื้อเลยสมัยก่อนเราเดินไปขายประกัน1เจ้านะโคตรยากเลยแต่ 724 Affiliate เนี่ยปรากฏว่าคน walk in เข้ามาซื้อกันนะครับแล้วก็เป็นไวรัลฮะพอซื้อเสร็จปุ๊บก็ซื้อทั้งครอบครัวจากครอบครัวปุ๊บก็ส่งลิงก์ต่อไปให้กับคนอื่นๆอีก เป็นทอดๆๆไปเลยครับ ก็ตื่นเต้นฮะตอนนั้นยอดเข้ามาแบบโอ้โหแบบนึกไม่ถึงนะฮะว่ามันจะยอดจะสูงได้ขนาดนี้ไม่ถึง2เดือนดีนะครับประมาณ 900,000 กว่าคิดเป็นรายได้เนี่ยในช่วงนั้นที่เราออกไปไหนไม่ได้เลยนะในขณะที่คนอื่นเนี่ยตกงานในขณะที่คนอื่นหารายได้ไม่ได้ ผมมีรายได้เข้ามาในกระเป๋าเนี่ยประมาณ 4-5 หมื่นบาทเลยนะมันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากในขณะที่ธุรกิจอื่นกำลังตื่นตัวกันโดนปิดโดนอะไรกันแต่724 Affiliate นะยังคงเดินต่อไป นะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่โควิดจบลงคนไม่ได้สนใจเรื่องซื้อประกันโควิดแล้วแต่อนาคตเราจะรู้ไหมล่ะว่ามันจะมีโรคอื่นๆตามมาอีกอันนั้นข้อแรกนะข้อที่2ก็คือว่าผมมองว่าเราต้องเข้าใจตลาดด้วยเชื่อไหมฮะว่าเราสามารถที่จะโฟกัสกลุ่มไหนก็ได้จากเดิมทีเนี่ยเราต้องขายประกันให้เฉพาะลูกค้าที่เรารู้จักและคุ้นเคยแต่พอเรามาใช้ตัวลิงก์724ปุ๊บเนี่ยเราสามารถโฆษณาโดยใช้ Facebook เนี่ยเอาลิงก์ไปโฆษณาเนี่ยเลือกกลุ่มที่ให้ความสนใจเรื่องนั้นก็ได้เอาบางคนครอบครัวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นมะเร็งอยู่ นะครับแล้วอยากจะซื้อประกันนะครับเขามี Facebook อยู่เขาจะเห็นโฆษณาของเราก็ได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกเจาะจงได้เลยว่าเราอยากจะได้ลูกค้ากลุ่มไหนที่มีความสนใจในเรื่องอะไรสมมุติว่าตอนนี้รัฐบาลประกาศว่าพื้นที่นี้นะครับ มียุงลายให้ระวังเด็กด้วยถูกไหมฮะเราจะดูแลพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เราจะซื้อโฆษณาจาก Facebook นะครับโดยการที่เลือกความสนใจหรือเจาะจงจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งที่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเชื่อไหมฮะคนจะซื้อประกันต่อเมื่อเขาได้รับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตัวเขาเองแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าเป็นโอกาสดีมากโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเดินหรือจำเป็นต้องไปหาแต่เราสามารถทำทุกอย่างบนออนไลน์ได้724 Affiliate ตอบโจทย์ทุกนี้ทั้งหมดเลยเพราะงั้นผมเชื่อว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะมียอดเหล่านี้เข้ามาเรื่อยๆเพราะเราเริ่มเข้าใจตลาดแล้วนะครับแล้วเราไม่ไปบังคับให้ใครซื้อแต่เราไปโชว์ให้เขาเห็นว่าเขาจำเป็นต้องมีไหมจากเหตุการณ์ที่เขาเกิดด้วยตัวเขาเองเอาอย่างเงี้ยเอายกตัวอย่างที่ผมไปอบรมครั้งเนี้ย990 บาท 2 เดือนเนี่ยได้มาประมาณสัก 4-5 หมื่นบาทคุ้มไหมครับวันนี้ผมมองว่าทุกอาชีพเนี่ยนะครับควรจะมีรายได้หรือมีอาชีพเสริมอีกสักหนึ่งอาชีพและอาชีพที่ง่ายสุดเนี่ยครับก็คือตรงนี้ฮะคือประกันออนไลน์ผ่าน724 Affiliate เพราะอะไรฮะทุกคนที่มีรถต้องซื้อประกันรถอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าทุกอาชีพนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นฟรีแลนซ์หรอกครับทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานกินเงินเดือนนะครับพนักงานที่มีรายได้ระดับสูงหรือผู้บริหารต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยวันนี้คุณก็บริหารงานไปสิแล้วคุณมีตัวลิงก์724 Affiliate เนี่ยคุณโยนขึ้นไปบนโซเชียล เดี๋ยวเงินมันไหลมาเองครับ นะครับแล้ววันนั้นนะคุณจะอัศจรรย์กับลิงก์นี้มากๆเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังไม่สนใจหรือยังไม่ตัดสินใจนะผมบอกเลยว่าคุณเสียโอกาสมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้นะครับคิดได้นะครับแล้วฟังเทปนี้แล้วเนี่ยแล้วสนใจนะครับมาเป็นพันธมิตรกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับกับ724 Affiliate ครับ